โอเค
ไม่น่าใช่แล้วล่ะ
มาเปิดอัดวิดีโอ
ผีชื่อดอยนะเจมส์โทมัส
ฮะ
กุญแจบ้านไม่มีเหรอไม่มีไม่ต้องเก็บกุญแจเหรอ
ไม่รู้
กดละ
หรือต้องเปิดประตูก่อนกุญแจถึงจะโผล่
กูว่าเก็บกุญแจแล้วมาลุยเลย
โอ้ยโอเค
เอาเพชรเอาจิ๊บเก็บเหรอ
เก็บแล้วเก็บแล้วโอเคขอ EMF แล้วกันเอ้ยไอ้นี่แล้วกัน
เอา โอ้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 
น่าจะมีซื้อ night vision มาใส่หัวนะ
โอ้กระตุก
ซื้อมาซื้อมาแต่ว่าคนใส่ดูไม่ได้ต้องให้เพื่อนดู
เป็นอะไรวะ
ใช่
ไม่ night vision ใส่หัวอก
ในเวชั่น
บาบูติกโกวิงดาร์ก
เออ จิ๊บเอา EMF ไปงั้นเราเอา UV เฮ้ย UV มันต้นเกมไม่ค่อยมีประโยชน์
โอ้
โอ้ยเอา
Freezing แล้ว
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ก็
มาตอนแรกก็
โอ้โห
อุณหภูมิต่ำนิดนึงเลย
อ๋อมีคนเอาอุณหภูมิต่ำไปเหรอ
เฮีย เอาเอาอะไรไปบ้างวะเนี่ย
ก็ 553เนี่ยนะ53เนี่ย
ตราบใดที่มัน
ไอ้จิ๊บเอาไปอ่ะ
มา
ตราบใด
ก็ปรับ
มา
เฮ้ย
ตราบใดที่
แล้ว
เพชรอ่ะ
มันยังไม่ freezing ก็จะไม่ ไอ้นี่ไม่ชี้
จิ๊บเอาไปอ่ะ
ก็ไม่รู้อะ
อ่ะ EMF กับ
ตัวอะไรไป
แต่หน้าบ้าน
temperature
อ่ะ
อะควรจะตรวจหน่อยแล้วกัน
งั้นเราจะได้เอา UV ไปแทน เพชรเก็บไฟฉายเพชรเก็บไฟฉายเพชร
เอากูเอาอะไร
โอ
กดทีนะมันจะถือมันจะเปิดไฟฉายให้กดทีอ่ะถือ
้
อ๋อกดที
โหแต่ว่ามันอยู่แถว
UV อยู่ไหนวะจิ๊บขโมย UV เอาไปอ่ะ
เออใช่เหรอ
ไอ้นี่ไง UV
ๆอืม
ก็มี UV ไฟฉายแล้วก็
แต่อุณหภูมิตรงหน้าบ้านมันต่ำทุกโคตรเลยเนาะตรงอื่นไม่ค่อยต่ำเลยเนี่ย
อากาศเย็นมันเข้าไงเจ้าถ้าคิดตาม common sense อะ
เจมส์โทมัสใช่ไหม fuck you เจมส์โทมัสต้องเปิดไมค์กดอะไรนะกดฮัลโหล
มีเออ
เสียงออกป่ะฮัลโหลฮัลโหล
เออ
ออกออกออก
เจมส์โทมัส fuck you เจมส์โทมัส
เจมส์โทมัส fuck you bitch
คิดว่าผีเป็นผู้หญิงผู้ชายครั้งเนี้ย
เจมส์ก็ผู้ชายดิ
ผู้ชาย
ดูซิเขาจะเอาคนไหนดี
ระวัง
อ้าว
ระวังเขาเรียกอะไรนะ
โอ้โหอย่างเฮียเลยสัตว์
เดี๋ยวมาหา
เดี๋ยว พานาโซนิกด้วย
สัญญาณของสิ่งมีชีวิตเดี๋ยว ไอ้อยู่ทิ้งของหน้าบ้านของเกกะ ไอ้จิ๊บรอกันดิยังอยู่ของไม่เสร็จเลย
อ่า
อุณหภูมิ เช็คแค่สองไหม
ปิด ไม่น่ามีประโยชน์มั้งเนี่ย
ขาตั้งกุ้ง วางขาตั้งกุ้งก่อน
ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่
อืม
กล้องอยู่ไหนวะ
นะ
กล้องวางหยิบ
เอ้า
มือว่างอ๋อ
ของน้ำ
ถ้าหยิบขาตั้ง ก็คือ อีกอันนึงสวยดีวะ
อืมเคลียร์นะ ปิดทุกสิ่ง
Freezing ไอ้ซาวว่าใช้มีประโยชน์
กูว่ากูหลงทางแล้วอะแต่ไม่เป็นไรได้อยู่
เฮ้ย night vision นี่ไง night vision ไอ้จิ๊บมี night vision เจอ night vision นะ
อืมก็ใช้ไปดิ
ไอ้อัปเดตใหม่มาทำงี้ด้วยไม่ได้เล่นนานมากเลย
ไป
จิ๊บอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้าน
ฉันอันนี้จิ๊บเคยใช้แบบมานี่มานี่มานี่เนี่ยนะ
อะไร
ลองถือดิถือดิถือดิ
เหรอของเต็ม
ถือดิ ยังไงลองถือดิ ไม่เออนั่นก็ได้เออ
โอ้
เอากล้อง
คลิกขวา
มัน
ได้กล้อง
คลิกขวาคลิกขวาไปเรื่อยมัน night vision อะ
มันก็ night vision นะ
อืม
ไม่สมัยก่อนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันถือดูไม่ได้สมัยก่อนอะ
เออ แต่ขาวดำกูว่า night vision ขาวดำมันโอเคกว่าไอ้นี่นะ
เกี่ยวอ่ะ
โอเคกว่าสีเขียวไม่ขาวดำมันไอ้นี่ไงมันคมชัดกว่าไงมึงเห็นง่ายกว่าอย่างที่มืดอะ
ไฟดับอยู่ใครปิด
ไม่
ฟิลอยู่
ดับเอง
ฟิลอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ
ฟิวขาด
จะอยู่ใต้บันไดเห็นจำได้อยู่ นี่ไงนี่ไง แยกกันเปิดเอากดยังโอเค
นี่ เปิดไฟกันเถอะ เราไม่ save พลังงานนะเรา save ความ sanity เราเฉย
ใช่
นี่สนิทจีเราไม่เปิดไฟฉายเลยมองผ่าน night vision เอารัดด้วยเอารัด
อืม
ถ่ายกล้องถ่ายวิดีโอนะถ่ายตัวเองตายนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรส่องไฟฉายมามีแต่เงากล้องก็ไม่มีเงาคนเราเนี่ยพวกเราเนี่ยผี
ผีแวมไพร์อะไรอย่างงี้
เปิดไงวะ
แวมไพร์มาล่าผีเลยนะให้ตายดิ
อ๋อ
เอาคนเนี้ย
ระหว่างหมาอะไรนะมนุษย์หมาป่ากับแวมไพร์
ไอ้จี๊บกดระดับความยากอะไรมาลืมถามเลย
อะ
professional
ใช่
professional เลยเหรอนี่มันเกือบยากสุดใช่ไหม
ตลกมันตลกหรือเปล่าเนี่ย
Nightmare Nightmare ยากสุดนี่
ไม่ก็มันเกือบยากสุด
ไม่มีอะไรก่อนปุ๊บอี้ไม่มีอะไร
เดี๋ยวเราจะถือกล้องก็จะหาหลักฐานยังไงเนี่ยโอ้กิ๊ก วางไว้ตรงที่ มัน
Spirit Orb นะฮะเราไปหา Spirit Orb กัน
ตรงนี้แล้วกัน โอเค หาสัญญาณของขึ้นเสียง เอ๊ะเลื่อนดูกิ่ง
อืม อุณหภูมิสูงจัง
เฮ้ยน้ำสกปรก
ห้า
ถ่ายรูปกันเถอะ
ไม่ได้เอากล้องมาเอามาแต่กล้องวิดีโอเดี๋ยวไปหยิบให้กล้องให้ก่อนชั้นไหน
ไม่เป็นไร
ชั้นสอง
อะ
เดี๋ยวไปหยิบกล้องให้ก่อน
อืม
ชั้นสองในห้องน้ำอะห้องน้ำปลายสุดเลย
ว่าอุณหภูมิแม่งก็นะไม่ freezing เลยละกัน
เพชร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 ไปเพชรเพชรไม่ได้กับจี๊บเพชรไม่ได้กับจี๊บตากล้องต้องอยู่ตับต้องอยู่หลังพระเอกดิ
แป๊บนึง
คิดว่าพระเอกกับตากล้องใครตายก่อน
ผมตามไป
ก็ส่วนใหญ่ตามหนังพระเอกจะตายก่อนแล้วตากล้องก็จะตายต่อทันทีเพราะถ้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ตากล้องตายก่อนไม่มีใครถ่าย
freezing
ลบเลยลบเลยชั้นสามลบแล้วเนี่ย
freezing อยู่บนสุด
freezing แล้ว
ใต้หลังคาเหรอใต้หลังคาเหรอ
เออ
ชั้นสามเลย
งั้น
ห้องใต้
ดี
เดี๋ยวเราหยิบกล้องไปดู
หลังคา
spirit orb เอ้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องหยิบกล้องไปดูเดี๋ยว sanity ลดไวเอากล้องวางไว้เฉย
โอ
ที่วาง้
fuck
freezing
มี freeze
จับได้วาง
มี freezing กว่านี้ไหม
เฮ้ยเสียงน้ำเดี๋ยวไปถ่ายน้ำแป๊บ มันยังไม่มีใครถ่ายนะ
ยัง
มันอยู่แถวนี้แหละ
เราถ่ายเหรอ
ใช่ไหม
เออ
เฮียชิบหายละ
ดิ
กูว่าแถวนี้แหละแต่ว่ายังไงดีอะ
ไม่รู้ว่าตรงไหนของแถวนี้ใช่ไหม
กูว่าไอ EMF อะกับไอพวกของอะกูวางก่อนแล้วกัน โอ้โห
สวัสดีจ้า
โอ้ตรงนี้-11เลยตรงนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวพอถ่ายวิดีโอเสร็จพอถ่ายรูปเสร็จกล้องมันไม่ไลฟ์อ่ะมันไปดูภาพย้อนหลังอ่ะ
โอ้
เออ
ทำไงวะ F G ทำไงให้กล้องมันเป็นวิดีโอต่อ
เอาวางก่อนวางก่อน
นั่นสิ
เฮ้ยกล้องใช้ถ่ายแล้วถ่ายกล้องเสีย
แป๊บนึง
เห็นไหมจี๊บมันกลายเป็นภาพนิ่งอ่ะดูวิดีโอแบบสดไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูที่ไอ้นี่ที่รถ
ถอยห่างๆแล้วกันจะได้แบบ field of view จะได้สูง
เอ อเออเออเออ เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน เพชรกด J นะเว้ย
อืมกด J แล้วไงต่อ
แล้วก็evidence เห็นไหมที่มันเป็นด้านบนน่ะ
Evidence อ่ะแล้วไงต่อ
Evidence
แล้วมึงก็กดไปที่ freezing temperature เพราะว่าเราตรวจพบเจอแล้ว
โอเคโอเคกดละ
ไปออกไปข้างนอกกันแล้วเราไปเอาหลักฐานเพิ่มเติม
ชั้นบนมีเสียงชั้นบนตรงที่เพชรอยู่เพชรใช่เปล่าวะมันมีเสียงห้าวไม่ใช่เพชรเพชรอยู่ชั้นหนึ่ง
ว่าออฟ
ไอ้กูอยู่ชั้นหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ไหม
แล้วเพชรไม่ไปไหนสักที
ไอ้เหี้ย เสียงแห่ใช่ไหม
ไม่รู้
เสียงแห่และเสียงคนตกบันได
กูเอาสมุดไปเอาสมุดเสร็จแล้วเอาอะไรไปอีกว่า
ไปอ่าน objective เช็คยังว่าทำอะไรบ้างอะ
โอ้โห sanity
แตกไหม EMF เอ้ย EMF reader เหรอ
EMS ขึ้นเหรอ
ไม่ต้องใช้ EMF reader
มันไม่ติดเลยเว้ย
ต้องผีมาไงผีมันต้องมาขึ้นแน่ๆ
วิดีโอ
smudge stick กับไฟแช็กต้องใช้ว่ะ
นี่ไงเปิดไป เดี๋ยวมาดูให้แป๊บนึงแล้วกันสักพักอะว่าจะมีไอ้พลังงานป่ะ
Escape แล้วก็ EMF เจมส์ทอมสัน คล้ายๆกับแฟรดทอมสันหรือเปล่า เอาเข้าไป
ถ้าเขาเป็นจอนาธานจอห์นสันนี่เขาคือโจโจใช่ไหม
นี่
เอาเข้าไป
โอเค
ไอ้จี๊บแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าผีจะตอบเป็นกลุ่มหรือว่าตอบคนเดียว
เอางี้เดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบนอ้าวไฟฉายนี่ใครวางทิ้งไว้วะเพชรมึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
คิดว่าคิดว่าเขาชอบที่มืดไหมผีอ่ะ
น่าจะกูแล้วล่ะ
UV ป่ะ UV เราทิ้งไว้เอง
UV
แล้วใครเอาหนังสือทิ้งเอาไว้อะ
เราทิ้ง UV ไว้เผื่อหา หนังสือเราก็วางไว้ไงหนังสือเราวางไว้ก่อน
หนังสือไม่ใช่กูนะ มันอยู่แล้วเปล่า
เดี๋ยวกูเอาไปข้างบน
เรา
เออ
เดี๋ยวเอาไปข้างบน
เราวางไว้ก่อนเผื่อมันเขียน ยังไม่เห็น Ghost Orb เลยมองมาสักพักแล้วนะ
ไม่เป็นไร
เห็นแต่พลังงานที่แบบส่องไฟฉายเดินสองขาอยู่อะ
ก็เฮียอะไรสัส
เอ้ยเดี๋ยวนั่น Ghost Orb บอกว่าวะเอ้ยเหมือนเราเห็น Ghost Orb แต่ไม่แน่ใจเป็นมันอยู่หลังจีเมื่อกี้
ปิดไฟ
เดี๋ยวมันเป็นเหมือนไอพ่นตอนมันไม่รู้มันเป็นไอจี๊บอ่ะไอเย็นอ่ะ
อ๋อมันลมหายใจเปล่า
น่าจะเป็นลมหายใจมั้ง
ทอมสัน คุยไอ้หน้าหีมึงออกมา
Freezing temperature ไป มึง
ทอมสัน
มึงคิดว่าเขาเข้าใจมึงคิดว่าเขาเข้าใจมึงเหรอ
ทอมสันทอมสัน fuck you bitch
แต่ YouTube เข้าใจนะแต่
fuck you
YouTube เข้าใจนะจี YouTube เข้าใจ
fuck you fuck you go to hell hello
ผมว่าก็
hello
เอ้ยบางกล้องบางกล้อง
hello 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 เจมส์ทอมสันเจมส์ทอมสันเจมส์ทอมสัน
เป็น ไอ้ที่เราเห็นน่าจะเป็นไอเย็นจี๊บแน่เลยมันอยู่ตามจี๊บเลย
เจมส์ ทอมสัน fuck you bitch เจมส์ทอมสัน
เออ
hello
ไม่
เจมส์ เจมส์โอ้ยโอ้ย โอ้ย
แล้ว
ไม่
ไอ้มันอยู่
อ่าตายห่าเรียบร้อย
มันล่า
คุณจิ๊บ
ตายเดี๋ยว
คุณจิ๊บตายแล้ว
ตาย ตายเหรอ
คุณจิ๊บไปโลกหน้าเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเห็นคนตัวแตก
จิ๊บแตกแล้วนะ
ตัวอะไรวะหลักฐานยังไม่ได้เลยไม่มี Ghost Orb นะ
กูว่าไอเนี่ยแม่งได้ผลแน่ๆเลยว่ะไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
Ghost Orb Ghost Orb อยู่ไหนวะเอา ออกก่อน
Spirit Box ไหม
เดี๋ยวไปหยิบ spirit box ก็จี๊บไม่ได้หยิบ
มันตอบเห รอ
spirit box ไปอ่ะใช่ไหม
ก็ไม่กูใช้เมื่อกี้ไง
ที่ใช่อ่ะมันพูดเหรอมันไม่ได้พูดเลย
มันใช่มันไม่พูดแต่พอกูพูดไปเรื่อยแม่งหันเลยเว้ย
ไม่มันไม่ตอบมันต้องตอบกลับไม่นับ
ต้องตอบกลับไหมเหรอ
งั้นก็ Ghost Orb ก็ติ๊กออกเอ้ยไม่ใช่
เอ๊ะ ไปเช็ค Ghost Writing ไหมมัน เขียนยัง
Spirit Box ออก ไอ้กล้อง
กูวางไว้ไหนวะ
ผีเล่นกล้อง กล้องซ่าเลย
เฮ้ยผี
เดี๋ยวนะ
อ้าวผีหัน
เดินลงไป
เดี๋ยวนะ
แล้วเพื่อน
แล้วไอ้เพชรมันไปไหนวะเออลืมนึกถึงเพชรอะเพชรอยู่ไหน
มันหันแล้ว ไปห้องน้ำห้องน้ำกันไปห้องน้ำกัน
ที่สเปรย์เลย
โอ้ยเนี่ย
เออเราต้องหยิบ spirit box ไปต่อกันไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวเราไปหาไว้ในมือกัน
ไม่ถนัด
สมุดกูวางไว้ไหนเนี่ยให้ตายดิ
เออสมุดหาย
มาดูของคุณยูโรกัน ใครอยู่ใครอยู่ข้างในอ่ะ
เพชรไง
เอา
ล็อกอยู่เออปลดยังวะเอาปลดอะปลดอะ
คุณเพชร ทำไม คุณเพชรเงียบจังเลยอ้าวตาย
ไอ้เพชร
กูโดนเรียบร้อยเออ
โหลด survival
อะไรปะเนี่ย
เอ้ยเหลือเราคนเดียวเหรอ
เรียบร้อย
ใช่ you the last one
แล้ว มึงละ กูไปละ
เราต้องหาอะไรก่อนวะกล้องคงไม่ได้ถ่าย
กูเป็นวิญญาณเลยเพล
อ่ะกล้องใจถ่ายอ่ะ
ทักทายโอ้ต้องรอดนะถึงจะได้ตังค์อย่าลืม
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลย
อย่าลืมนะต้องรอดนะถึงจะได้ตังค์อ่ะ
เอ๊ะ ก็เออดีก็ตายกันหมดเลยอะ
ไม่ไปส
น้ำถ่ายอ่ะ
ไม่เพ่นก่อนนะอ๋อลืมไปทุกคนไอ้นี่
ตายหมดเลย
ตังค์เต็มใช่ไหม
แววแวว
หนังสืออยู่แถวนั้นป่ะ
แวว
หนังสือไม่รู้
กูว่าเอ็ม
เอ้ยเออใช่ลืมใส่หลักฐานเลยเออ freezing
หนังสืออะ เห็นโอ้จบแล้ว
เอ้ย
อ้าวอ้าว
มันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ชิบหายตายเนี่ยมึงเอ้ย
ไม่เห็น
นั่นไงในข้างหน้า
ไป
ตายยกตี้
ตายติ้ง
ยกตี้จี๊บ
เหรอ
นี่คือโดนอะไร
ตายชั้นเดียวคือชั้นเดียวกับจี๊บเลย
อ้าวแล้วทำไงต่อ
ก็แตกไงสักพักแน่ loading นะ
โดนจริงละไปกันหมด
<laughs> มัน โอ้
ตายหมดเลย
ย
กูโยนเล่นไม่ครบ
เช ด ไอเชดไอเวน
อ๋อมันชอบที่มืดดิ แล้วมึงก็ปิดไฟน่ะโอ้โหของชอบเลย
เอาเพชรหาย เอามาอะ
เรียบร้อย
สักหน่อย เพชรเราไปตั้งแคมป์กันไหม
หมายถึง
นี่ไง มาไปด่านแคมป์กัน
มาเอาเลยเหรอ Ready up เหรอ
โอ้ยใช่ ใช่ต้องแบบว่าเอาของไปด้วย
ไปแล้วนี่
เอาอะไรมั่ง
โอเค
เราเนี่ยเอาไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
หมดตัวเลยเงิน
อะไรบ้าง
เมื่อกี้เสียไปกี่พันวะ4-5 พันมั้ง
โอ้โห
หรือเปล่าไม่เคยนับ
ในมาโวอิสัสยาสนากายโยสนาย
อะไรมั่ง
เรากดได้ดียังเนี่ย อ๋อผิดอ๋อเรากดอ่ะ
อ่ะ
กดโอเค start
ไม่ของ
เพชรเราตั้งค่ายแคมป์ลูกเสือกันพวกเราสามคนก็เข้าค่ายด้วยกันมาหมดแล้วเนาะ
เออ
บอกให้นะนรกชิบหายเลยเฮียตอนมสองหรือมอะไรจำไม่ได้ แม่งให้วิทย์แม่งเป็นทหารได้ไหมเพชรมาฝึกให้เราปะหรือเป็นไอ้นี่แม่งดุชิบหายเลย
เออ คือ มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอก ไม่เชิงบรรดานะ
คือถ้าจำไม่ผิดเป็นเราโดนสั่งวิดพื้นเพราะเฮียอะไรวะจำไม่ได้
จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่มันโอ้แต่มันนานก็มันก็นานแล้วล่ะ
คือกูนอนอยู่ดีๆแม่งโดนสั่งเรียกออกไปวิดพื้นตอนกลางคืนคือเฮียอะไร
อืม
คือเป็นเฮียอะไรไอสัตว์ไอแก่
อืม
แคมป์ความยากอะไรจิ๊บเมื่อกี้กดอะไรมา
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ Nightmare มันเนี่ย อ๋อไม่ใช่ Nightmare Nightmare แผนที่มันต้องไม่มีอันนี้มีอยู่
ไม่รู้ไม่รู้
ผีชื่อประหยัด
ดมดมดมถุงเท้าแป๊บนึง
ถือได้วะถือไม่ได้
อ้า อู้เฮ้ย สีโอ้
220 โวลต์เอ้ย40
เจ้า
อืม
คัมภีร์เวทมนต์พวกนี้ทำให้เรากลายเป็น Sorcerer Supreme ได้ไหมวะ
ไม่รู้สิก็ลองดูสิ
ไม่มาเหรอ
โอ้ยมาแล้ว
ไป
ทำอะไรบ้างวันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันเปิดไฟอย่างงี้ด้วย
อ่า กดตัวที